กว่าจะอาบน้ำเสร็จแต่งตัวเสร็จมันยังใช้เวลานานชิบหาย เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะมีสินค้าที่ผมสั่งนะครับผมมาส่งวันนี้นะผมรู้สึก ดีใจมากนะครับผมเป็นของเล่น อันแรกของผมเลยนะครับผม ผมก็อยากได้มานานแล้วแหละเก็บตังค์ซื้อเอานะครับโอเค เดี๋ยว รอสักครู่นะครับผม เพราะว่าผมดูในเว็บเช็คพัสดุนะครับผมก็จะมาส่งเร็วๆนี้แหละครับแป๊บเดียวนะครับผม ดังนั้นนะผมก็จะตัดคลิปไปตอนที่สินค้าผมมาส่งเลยนะครับผม โอเคครับ ไปกันเลย เอาละครับผมตอนนี้สินค้าก็มาส่งแล้วนะครับผม รอไม่นานจริงครับประมาณ 30 นาทีได้นะครับผมนี่ครับคือ สินค้าของผมนะครับผมนี่ มาละ คือผมก็ได้ลองแกะกล่องดูแล้วนะครับผมก็รู้สึกดีใจมากเลยนะครับผม เพื่อนๆอยากรู้ใช่ไหมครับว่าคืออะไรนะครับผมโอเคนี่ครับ สินค้าของเล่นใหม่ของผมก็คือนี่ครับผม fingerboard นะครับผมจากร้าน SOS Fingerboard นะครับผม ใส่แรม นะครับผมเป็น ไวรัสลูฟี่นะครับผม แล้วทีนี้ก็ แกะกล่องกันเลยนะครับผม เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาของคุณนะครับ คือกล่องผมก็ได้แกะดูแล้วแหละ ออกมาแล้ว fingerboard ของผมนะครับผมสวยงาม ไอตัวนี้ก็จะเป็น แป๊บนะครับผม ไอตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นแผ่น SOS นะครับผม เป็นโปรนะครับ ของโปรนะ แผ่น ประมาณขนาด34นะครับผมคือทางร้านเขาก็ ติดgrip tape ติดอะไรมาให้ผมใส่ truck ใส่อะไรใส่ล้ออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับผมดีแล้วที่ผมต้องมาทำเองนะครับผม ถือว่า ลายถือว่าโอเคครับสวย สวยมาก ถูกใจ ผมมากเลยนะครับผมส่วนของแถมนะครับผมของแถมก็จะมี มีอะไรเอ่ยเดี๋ยว ของแถมก็จะมีนี่นะครับผมก็จะมี grip tape อีก1แผ่นนะครับผม ใส่ไอ้ถุงนี้มาอย่างดีนะครับผม เทปก็จะเป็น ฟองน้ำหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะเพราะผมเพิ่ง สั่ง fingerboard มาครั้งแรกนะครับผม grip tape หนึ่งแผ่นนะครับผม แล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ของ SOS นะครับผม ยี่ห้อขวดลอยน้ำหรือขวดอยู่บนเรือก็ไม่รู้นะ แล้วก็มีนี่นะครับผมที่ไขน็อตนะครับผม ที่ไขน็อต นี่ครับที่ไขน็อต นี่ครับผมที่ไขน็อต โอเคครับผม ก็มีประมาณนี้นะครับผม ส่วน truck นะครับผม truck ของผมก็จะ สั่งเป็นสีทองนะครับผมแล้วก็ล้อสีดำนะครับ ถือว่า ลูกปืนนี่สุดยอดครับผมเป็นล้อลูกปืนนะ ลื่นมาก ฟังเสียงนะ ถือว่าใช้ได้ครับผม ผมก็ไม่รู้นะว่าของแท้กับของ Shopee มันจะ ที่ถูกๆจะต่างกันยังไงผมก็ไม่รู้นะ แล้วก็ มีนี่นะด้วยนะครับผม ข้อควรระวังนะครับผมคือ ควรเก็บให้พ้นน้ำหรือความชื้นนะครับผมแล้วก็ ควรเก็บให้พ้นสารนะครับผมที่มีฤทธิ์กัดกร่อนนะครับผมเช่นแอลกอฮอล์ทินเนอร์พวกนี้นะครับผม แล้วก็ระวังเรื่องน็อตหายครับผมเพราะว่าน็อตมันอาจจะคลายได้นะครับผมแล้วก็ น็อตก็จะมีขนาดที่เล็กนะครับก็จะหายากนะครับผม ก็ มีประมาณนี้นะครับสำหรับ fingerboard อันแรกของผมนะครับผม ถือว่าแข็งแรงมากนะครับโคตรแข็งแรงนะ ถูกใจมากนะครับผม ส่วนท่านี่ผมก็ยังไม่ได้นะครับผมลองตอนแกะลองดูก็ <laughs> ollie ยังไม่ได้ ollie ยากมากเลยนะครับผมคิดว่าง่ายนะดูที่แรกครับ ได้แต่โชวิบนะครับผม โชวิบนิดหน่อย เดี๋ยวผมลองโชวิบนะขอโอ เคนี่ดูนะเพื่อนๆมันยังไม่ค่อยคุ้นมือนะผม
Let me take you for a ride,
โชวิบ
dancing with the lights.
ครับ
Our hearts beating like a drum.
ครับนี่ จะ
Let me take you for a ride, for a ride. Let me take you for a ride, for a ride.
ฮะ
Let's go crazy, my baby, dancing with the lights.
ดูเต็มเลยโชวิบโชวิบ
Together we could chase the sun
<laughs> เข้ามาปั๊บเบรก
tonight.